นี่ค่ะพี่น้องปองปายค่ะมื้อนี้ลิสิพา มางานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิต ฉลองอุโบสถและงานฉลองสัญญาบัตรพัดยศค่ะ อยู่ทางวัดป่าภูเกิ้งค่ะ สาขาวัดหนองป่าพงที่ หนึ่งสามเก้าค่ะบ้านส้มป่อยค่ะตำบลนาสีนวนอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารค่ะ ซึ่งเป็นเนี่ย เอวัดที่อยู่เทิงภูค่ะ ที่ลิ เคยไปบ่อยๆนะคะลิเคยไปทำคลิปมาให้พี่ให้น้องเบิ่งยามมีงานบุญค่ะมื้อนี้ลิมาเอ่อฟังเทศน์เนาะค่ะเป็นช่วงกลางคืน
หมอไปกันได้หมดเด้อ
ซึ่งเนี่ยต้องใส่ ชุดขาวเนาะค่ะมาฟังเทศน์ในมื้อนี้ค่ะเพราะลิเข้าใจว่าเพิ่นสิบวชชีพราหมณ์ตลอดคืนที่จริงเพิ่นก็ฟังเทศน์แค่สองกัณฑ์เนาะค่ะค่ะ ตามมาค่ะตามมาค่ะ
<laughs> เฮ็ดสาร จ้าเอ้ยน้องเล็ก <laughs> น้องเล็ก <laughs> รอด้วยรอด้วย <laughs> จ้า <laughs> ชาเนเล็ก เข้ามาคนเดียวดูดี <laughs> ไอ้เพชร ลุงอยู่ไสลุงอยู่ไส
อยู่นี่แหละ
หวายคือเจาะจอมนักเลง หัวหน้าเผ่านั่นอยู่ไส
ตัดให้ไว้ในเด้อ
จ้าจ้า
มันใหญ่เด้อ
<laughs>
มันได้ทั้งงานดองเด้อ
จ้า
มาตอบนักเลงอีกกูจะอยู่นี่
<laughs> มายังเป็นนักเลงมาเจอนักเลงอยู่นี่
ได้ได้หมด ได้แล้วบ่
ได้ยัง
ผัดไทย
น้องกินไม่ได้หรอกวันกูล ป้าน้อย ป้าน้อย สวัสดี
สวัสดีจ้า ไม่เห็นหน้าเห็นตา
โอ้ย
ก็เริ่มมาเงินให้ยี่หนูสั่ง
ลงผ่านพรสวรรค์อยู่สายพรสวรรค์
แม่พรแม่พรโน่นไปเอาผัดไทยอันนี้มากับแม่พร
วะ
โรงงานข่อยไล่โรงทานข่อยไล่หลายเจ้าของมาซอยข่อย มีแต่ของข่อยเต็มเบิดเลยไอศครีมแต่สาวกับเบิดไปแล้ว
อันนี้บ่
มื้ออื่นก็มีไอศครีมอีกผัดทงผัดไทยของข่อยเบิด
อ่าเอ้ย อันนี้บ่สุวรรณาน่ะ โอ้ของปฏิกบ่นี่ คุณทศพร สุวรรณา รุ่น มึงโทรหา เด้
ครับนะ เพื่อจะได้รู้จำนวนคณะสงฆ์พระสงฆ์เข้า ในอุโบสถทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ โยมก็ อยู่รอบนอกนะที่ท่าน นะท่านวางไว้แล้วท่านกั้นเขตไว้แล้วนะ ญาติโยมก็ ยังไม่ต้องเข้ามาใน
กำลังมือนี้มื่นตาว่าว เหมือนมีแต่นอนรับตาอย่างเดียว บ่สติดีเลยจ้ะ
ไป
ตา เอาบ่ได้ลง
สมเด็จพระแก้ว สักยา เอาพระสงฆ์ส่วนมากก็ ขอไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ตาเบิ่ง มีแต่สำลีตา
พุทโธพุทโธธัมโมสังโฆ
โล โลหนึ่งสองสาม ครับขอกราธนา พระมหาเถระพระเถรานุเถระ ตลอดจนเพื่อนสัทธมิกทุกรูปนะครับ ได้ ไหว้พระ พร้อมๆกันนะครับ โย โสภะคะวะ อะระหังสัมมา สัมพุทโธ
วมนุษย์ นังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก
อากา
ลิโกเฮหิปัสสิโก โอปนัยโกปัจจตังเวทิตา
โพวิ วิติ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจัตตาริปุริสา
พา
นิอัตถาปุริสาปุคลาเหสะภะคะวะโตสาวกสังโฆหา นายโย
ปาหุนยโยทักขินยโย
อัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญักเขตัง
โลกัสสา
ติ
สวด ถอน
นอนรับตกมือ
ปิจีวราริปวานและสมณสังวาสีมา ได้ดำเนินการ ประกอบพิธีต่อไปก็อาราธนานิมนต์ครับ เดินมาทางทิศเหนือครับ
เพิ่นว่าสวด ถอนเนาะค่ะพี่น้อง เอพระคุณเจ้าทั้งร้อยกว่ารูปเพิ่นก็สิสวด เอประจำที่นั่นที่นี่โดยญาติโยมสิออกจากบริเวณนี้เนาะค่ะสิมีแต่พระสงฆ์องค์เจ้าเพิ่น เอ็มมาสวดเนาะค่ะ ในมื้อนี้ ทีนี้เอาบรรยากาศของการมาไปฟังเทศน์ในมื้อนี้ค่ะ ซึ่ง
ตามจุดนะครับตาม
เอก ฝังทอง ลูกนิมิตก็สิ
ทำมันไก่
มีขึ้นใน
ตามจุด
มื้อเช้านะคะนี่ดีก็สิ นำมาให้เบิ่งให้ชม
นิมนต์มาเลยครับ
คือเก่าค่ะ
ไม่เสร็จง่ายนะครับถ้าไป
การในนามของนี่ดีสายบุญค่ะ บุญทั้งใดไปเนาะค่ะ อยู่ดีไม่แห้งก็ไป ค่ะมื้อนี้ นี่ดีก็ได้มา เอามาเบิ่งมาชมให้พี่น้องเฮา เบิ่งกันเนาะค่ะ
เอสายติโสนาโตเมปันเตสังโฆ โยโสสังเกนะทิติวาเรนะอวิภวาโสสัมมโต สังโฆ ตังทิติวาเรนะอวิภวาสังสมุหานาติยาสายาสมโตขมติ เอตัสสะทิติวาเรนะอวิภวาสัสสะสมุขโต โสตุนัสสะยาสนะขมติโสภาสยาสมุหโตโสสังเกนะติเจวเรนะอวิภวาโส ขมติสังคัสสะ ตัสสมาตุนะหิเอวเมตังทารยามิ โส สุนาโตเมปันเต สังโฆ ยาสาสังเคนะเสมาสัมมตาสมานะสังวาสาเออุโปสถา ยาทิสังฆสะปะทะกันลาสังโฆ ตังเสมังสมุหานยาเอสายติโสนาโต เมพันเตสังโฆ ยาสาสังเคนะเสมาสัมมตาสมานะสังวาสาเออุโปสถา สังโฆ
สาธุ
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 สาธ
สา ธุ
ุ
นิมนต์ขึ้นโบสถ์ครับหลวงพ่อท่านจะได้ พระเลี้ยงสงกล่าวขอบคุณพระสงฆ์ที่มาร่วมกิจกรรม
ครับ
จบเวลา สองศูนย์สามศูนย์
สองศูนย์สามศูนย์
เวลาจบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดเที่ยวสิบเอ็ดยก พระ หนึ่งร้อยหกสิบห้ารูป จบในเวลา สองศูนย์สามศูนย์
สองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่งพอดี
โอ้ย
ให้ไว้บ่
ครับ
สองศูนย์สามศูนย์
สิบเอ็ดรอบพระตุร่วม ยืนหัตถบาทหนึ่งร้อยหกสิบห้ารูป สาขาหนึ่งสามเก้า
ถามไอ้ลุงเด้อลุงไอ้ลุงเซฟเลยเบิด
ในเรื่องนี้ ก็เลยทำให้งาน ที่สำเร็จออกมา มีความสวยงาม ตั้งแต่สองพันห้าร้อย สามสิบสาม สามสิบสี่ ท่านเริ่มมาอยู่ ก่อนที่พระเดชคุณหลวงปู่ ถือเอาพระพุทธรูป เป็นอุเทสิกะเจดีย์ เป็นเจดีย์ที่อุทิศ เฉพาะพระพุทธเจ้า เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า เป็นรูปเหมือน เมื่อเข้ามาแล้วก็กราบ กราบอย่างเป็นจางกระดิกที่ว่ากราบอย่างสวยงาม กราบให้ครบ องค์ ให้ครบองค์ห้า ญาติโยมผู้หญิงก็นั่งเทพธิดา นั่งเทพธิดา แล้วก็ ศอก เวลากราบลงก็ วางไว้ข้างๆ ฝ่ามือ นิ้วมือชิดกัน แต่ว่าฝ่ามือทั้งสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วบรรลุตามนะ เราก็ได้อาศัย อาคารสถานที่คืออุโบสถนี่ ได้มาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ที่ พระพุทธเจ้าท่าน เป็นสถานที่ประทับ เป็นสถานที่ประทับของพระพุทธเจ้าเดี๋ยวว่า ถ้าอย่างสมัยที่พระพุทธเจ้ายังมีพระชนมายุอยู่ก็คือ จะต้องมาประทับนั่ง ให้ภิกษุ สงฆ์สาวกได้กราบได้ไหว้ได้เข้าเฝ้า เป็นสถาน
ค่ะสำหรับลูกนิมิต เอ็ดทุกด้านทุกทิศเนาะค่ะก็สิมีอยู่แปดลูกค่ะ เออซึ่งในลูกที่เก้าก็สิอยู่เทิงเนี่ย ศาลาเนาะค่ะ ในมื้อนี้เราก็สิแวะ ปิดทองกันไปทั้งแปดลูกค่ะ นี่ก็กำลัง นั่งฟังเทศน์เนาะค่ะ ซึ่งหลังจากจบพระเพิ่นเทศน์นี่ ก็สิพากันแยกย้ายกันกลับบ้านค่ะ หลายคนเพิ่นก็สิพักนอนอยู่นี่ก็มี ซึ่งมาจากในที่ต่างๆมาจากทางอุบลค่ะ ในมื้อนี้ลิลลี่ก็พากันกลับบ้านในอยู่ประมาณ สี่ทุ่มค่ะ หลังจากมื้ออื่นเช้าก็สิได้มา ร่วมงานมาตักบาตรอีกคือเก่าค่ะสำหรับ มื้อนี้ลิลลี่ขอบคุณพี่น้องปองปายทุกน้องจุแจค่ะที่เข้ามาเบิ่งมาชมค่ะมา ติดตามค่ะสำหรับมื้อนี้ อนุโมทนาสาธุบุญนำกันค่ะ นี่เป็นบรรยากาศ ของทางขึ้นวัดป่าภูเกิ้งในมื้อนี้ค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ค่ะ See you again tomorrow ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย